สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก คือปรากฏการณ์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2025 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขันในสนามนะคะ แต่มันกลายเป็นกระแสความชื่นชม แล้วก็ความประทับใจไปทั่วโลกเลยจริง ๆ
ใช่เลยครับ เราก็มีข้อมูลจากหลายมุมมองเลยนะครับวันนี้ทั้งคลิปวิดีโอจากช่องต่างๆใน YouTube นะครับ มีทั้งภาพบรรยากาศ บทสัมภาษณ์นักกีฬาแฟนคลับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ความสำเร็จด้วย รวมทั้งข่าวจากสื่อหลักอย่างไทยรัฐก็มีครับ
ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสำรวจกันดูนะคะว่า อะไรคือสูตรลับเบื้องหลังความสำเร็จที่มันแบบเกินคาดไปมากขนาดนี้
น่าสนใจมากเลยครับ งั้นเรามาลงลึกกันเลยดีกว่า ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ยังไง ความท้าทายที่เคยมีคนกังวลกัน ไปจนถึงบรรยากาศที่แบบกลายเป็นตำนานไปแล้ว ประสบการณ์นักกีฬาที่เขาลืมไม่ลง ผลตอบรับจากทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญคือมันพลิกเรื่องเศรษฐกิจกับสร้างพลังซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไงบ้าง ได้เลยครับ เริ่มที่บริบทกันก่อนเลยนะ คืออันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ประเทศในอาเซียน หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยได้จัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลย
และไม่ใช่แค่จัดธรรมดา แต่ถูกต่างชาติเขาขนานนามให้เลยว่า เป็นเมืองหลวงแห่งวอลเลย์บอล หรือ City of Volleyball
โห คำนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มากครับ แสดงว่าความคาดหวังนี่สูงมาตั้งแต่แรกเลย
แล้วยังกระจายจัดตั้ง 4 เมืองอ่ะ กรุงเทพ โคราช เชียงใหม่ ภูเก็ต จะจำได้ว่าช่วงก่อนเริ่มงานนี่ มีความกังวลเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณที่ว่าเป็นหลักพันล้านบาท แล้วหลายคนก็กลัวว่าจะซ้ำรอยขาดทุนเหมือนที่อื่นๆ เคยเจอ
ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นหลักเลย
แถมยังมีความท้าทายเรื่องการบริหารสนามตั้ง 4 แห่งพร้อมกัน ไหนจะโลจิสติกส์ แล้วก็ช่วงที่จัดนั้นก็หน้าฝนพอดีอีก
ใช่เลย ความกังวลพวกนั้นมันก็มีเหตุผลนะครับ การจัดงานสเกลใหญ่ขนาดเนี้ยมันเสี่ยงสูงมากจริงๆ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย ความสำเร็จที่ได้มานี่ มันกลบความกังวลช่วงแรกไปเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจว่ามันพลิกมาได้ยังไง
จริงค่ะ งั้นมาที่เรื่องบรรยากาศที่ทุกคนพูดถึงกันก่อนดีกว่า แฟนวอลเลย์บอลไทยนี่จริง ๆ ก็มีชื่อเสียงดีอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนจัด VNM ครั้งก่อน
ครับ เรื่องการต้อนรับอบอุ่น
ๆ ใช่ค่ะ เรื่องต้อนรับเรื่องของฝากเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้นักกีฬารู้สึกดีมาก
พอมาเป็นชิงแชมป์โลกนะครับ พลังตรงนี้เหมือนมันคูณ 2 คูณ 3 เข้าไปอีก คือสนามแข่งเนี่ยแทบจะเต็มทุกนัดเลย
ๆ ขนาดนัดที่ไม่มีทีมไทยแข่งหรอคะ
ใช่ครับ แม้ไม่มีทีมไทยแข่งก็ยังเต็ม เสียงเชียร์นี่ดังกระหึ่มบรรยากาศมันมาก แต่ มิติที่มันลึกกว่านั้น แล้วก็นักกีฬาต่างชาติประทับใจมากๆเลยก็คือ วัฒนธรรมการเชียร์ที่ไม่เหมือนใครของไทยนี่แหละครับ
เอกลักษณ์ที่ว่านี่คือยังไงคะ
บอลโดยรวมเลย เชียร์ทุกทีมที่เล่นดี ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคน อย่างที่จูเลียเบิร์กแมนนักกีฬาบราซิลเขาให้สัมภาษณ์ไว้เลยว่า พวกเขาไม่ได้เชียร์เฉพาะทีมชาติไทย พวกเขาเชียร์วอลเลย์บอลเลย
อ๋อ
ซึ่งมันทำลายกำแพงเรื่องชาติในสนามไปเลยนะ
เข้าใจเลยค่ะ มันคงสร้างความรู้สึกที่ดีมากๆ ให้นักกีฬาที่แบบเดินทางมาไกลบ้านเนอะ
ถูกต้องครับ แล้วมันก็สะท้อนออกมาในคำพูดของนักกีฬาดัง ๆ หลายคนเลย อย่างกาบี้กิมาไรส์กัปตันทีมบราซิลเนี่ยถึงกับน้ำตาคลอเลยนะ
โห จริงเหรอคะ
ครับ เขาบอกว่าพลังและความรักจากแฟน ๆ ชาวไทย มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงทำให้ทีมมีแรงฮึดสู้ต่อ แม้จะเหนื่อยมากๆแล้ว เขายกให้เหรียญทองแดงครึ่งหนึ่งเป็นของคนไทยเลย
โอ้โห
เพราะมันทำให้รู้สึกเหมือนเล่นในบ้านตัวเองจริง
แค่คำพูดนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ
ๆ ใช่ครับ หรืออย่างอิซาเบลฮาคอร์ของสวีเดน ก็โพสต์ขอบคุณการสนับสนุนที่น่าเหลือเชื่อ หรือมีเรียมซิลล่าของอิตาลี ที่บอกว่าได้รับพลังใจจากแฟน ๆ ทั้งในและนอกสนามเลย แล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาอีก
อืม
บรรยากาศแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติในสนามแข่งระดับโลกทั่วไปเลยครับ
แล้วประสบการณ์นอกสนามล่ะคะ เห็นว่ามีเรื่องไวรัลเยอะมากเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งเลยครับ มันแสดงให้เห็นความเป็นกันเอง แล้วก็เสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยในชีวิตประจำวันจริง ๆ บล็อกของทีมชาติสหรัฐอเมริกา นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
อ๋อ ที่เป็นคลิปยาวๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บันทึกตั้งแต่การเดินทาง 36 ชั่วโมง ภารกิจสู้เจ็ตแลกที่โค้ชสั่งให้ออกไปเดินห้าง
หัวเราะเบา
ไปจนถึงความสุขง่ายๆ อย่างเข้าร้านสะดวกซื้อ ลองชิมขนม
ๆ เห็นมีช็อตชิมขนมแล้วทำหน้าตลกๆด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ความสุขกับการกินอาหารไทย อย่างแซลมอน หรือมะม่วงที่พวกเขาตื่นเต้นกันมาก ดูแล้วมันจริงใจดีครับ แบบบรรยากาศในทีมเขาก็ดูอบอุ่น
แล้วก็มีภาพไวรัลอื่นๆ อีกใช่ไหมคะ อย่างนักกีฬาพยายามพูดภาษาไทย
ใช่ใช่โคโคนัทอะไรอย่างนี้ หรือภาพคารากาสูตรนักตบตุรกีที่เข้าเซเว่นแล้วก็ซื้อยาหม่องมาดม
อ๋อ ใช่ๆ เห็นภาพนั้นเหมือนกันค่ะ น่ารักดี
ครับ มันกลายเป็นโมเมนต์เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่น่ารัก แล้วแฟน ๆ ทั่วโลกก็แชร์กันใหญ่เลย
สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยเนาะ ไม่ใช่การจัดฉากอะไร
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่การจัดฉากเพื่อโปรโมทเลย แต่เป็นปฏิสัมพันธ์จริง ๆ ที่นักกีฬาเขาได้เจอ ได้สัมผัส ซึ่งมันก็ส่งผลต่อไปถึงความรู้สึกของแฟน ๆ ของพวกเขาทั่วโลกด้วย
แล้วเสียงตอบรับจากแฟนๆ ต่างชาติล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง พอจะสรุปภาพรวมได้ไหมคะ
ถ้าให้สรุปคำเดียวนะครับคือซาบซึ้งและประทับใจมากๆ แฟนบราซิลนี่ขอบคุณน้ำใจคนไทยมากๆ โดยเฉพาะป้ายเชียร์ที่เขียนประมาณว่า ขอให้รู้สึกเหมือนบ้านเกิดนะ อะไรแบบเนี้ย มันทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนแข่งในบ้านจริงๆ
โห ดีจัง
แฟนญี่ปุ่นก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่แฟนไทยช่วยเชียร์นักกีฬาพวกเขา เหมือนไทยเป็นบ้านหลังที่สองของเขาเลย
แล้วทางยุโรปหรือโซนอื่นมีคอมเมนต์ไหมคะ
มีครับเพียบเลย แฟนอิตาลีก็มีแซวๆนะครับว่านักกีฬาได้ของฝากเยอะจนต้องเช่าเรือกลับหรือเปล่า แล้วก็ชมว่าคนไทยใจดีมาก แฟนโปแลนด์ก็ประทับใจที่ไทยผสมผสานวัฒนธรรม ทั้งการเต้นรำ รอยยิ้ม เข้ากับการต้อนรับที่อบอุ่น
อืม
แฟนฝรั่งเศสก็ชมความเป็นมืออาชีพของทีมงานไทย ตรงเวลาจัดการดี แฟนจีนก็ชมอาสาสมัครว่ายอดเยี่ยม พิสูจน์ว่าไทยเหมาะจัดงานระดับโลก
ค่ะ
มีแม้กระทั่งแฟนเคนยาที่ใช้คำว่าคนไทยคือญาติที่แท้จริงเลยนะ ถ่ายทอดความรักให้เห็น
โอ้โห
คอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปทางเดียวกันหมดเลยครับ คือชื่นชมการจัดการ สนามก็สวย โดยเฉพาะที่โคราชภูเก็ต ชมว่าเดินทางสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกครบ แล้วก็พิธีเปิดก็สวยงาม ผสมผสานวัฒนธรรมไทยกับกีฬาสมัยใหม่ได้ดี
ฟังดูแล้วเหมือนคำชมมันเทมาทุกทางเลยนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าบรรยากาศดีๆ เหล่านี้มันไม่ได้จบแค่ความรู้สึกดีๆ อย่างเดียว แต่มันส่งผลไปถึงเรื่องเศรษฐกิจที่บอกว่าพลิกความคาดหมายมากๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดนี้คือจุดที่แบบพีคที่สุด สร้างความประหลาดใจมากที่สุดเลยครับ จากตอนแรกที่กังวลกันแทบตายว่าจะขาดทุนหลักพันล้าน กลายเป็นว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยสร้างรายได้ หรือถ้ามองเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยรวมนะ สูงถึงระดับหมื่นล้านบาท
ฮะหมื่นล้าน ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากเลยนะคะ มาจากไหนบ้างคะ พอจะแจกแจงได้ไหมคะ
หลักๆ เลยนะครับ ก็มาจากการขายบัตรเข้าชม ที่บอกว่าเต็มเกือบทุกสนาม อันนี้ก็สะท้อนความนิยมชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็มีค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ขายได้ในหลายประเทศ แต่ส่วนสำคัญที่อาจจะเหนือความคาดหมายไปมาก คือเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวครับ ที่มันสะพัดมากจริง
อ๋อ คือคนที่มาดูเขาก็เที่ยวด้วย
ๆ ใช่ครับ ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร การเดินทาง การจับจ่ายใช้สอยของแฟนกีฬานักท่องเที่ยวที่ตามมา คือมันเยอะมาก แม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ก็ได้ประโยชน์ไปด้วย มีข้อมูลว่าสายการบินบางแห่งนี่ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยในช่วงนั้น
แสดงว่ามันเกิด synergy หรือการส่งเสริมกันระหว่างอีเวนต์กีฬากับการท่องเที่ยวที่แข็งแรงอยู่แล้วของไทย อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ อาจจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างการจัดการอีเวนท์ที่ดีมากๆ กับโครงสร้างพื้นฐานด้านท่องเที่ยวที่เรามีอยู่แล้ว บวกกับเสน่ห์ของประเทศเองทำให้คนที่มาไม่ได้มาแค่ดูวอลเลย์บอลอย่างเดียว แต่มาเที่ยวด้วย มันเลยเกิดการใช้จ่ายที่สูงกว่าที่ประเมินไว้ตอนแรกเยอะเลย
แล้วอาจจะมีการบริหารจัดการต้นทุนได้ดีกว่าที่เคยกังวลกันด้วย
อันนั้นก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยครับ
และองค์กรหลักอย่างสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ทาง FIVB นี่คือประธาน FIVB เองเลยนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ยกย่องเลยว่า ไทยคือเจ้าภาพที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์
โห ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งคำนี้ไม่ได้มาง่าย ๆ นะครับในวงการกีฬา และที่สำคัญยิ่งกว่าคำชมก็คือการตัดสินใจของ FIVB ที่สร้างความประหลาดใจให้ทุกคนเหมือนกัน คือเขาประกาศมอบสิทธิ์ให้ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอีกครั้งในปีถัดไปทันทีเลย
เดี๋ยวนะคะ จัดปี 2025 เสร็จ ได้จัดปี 2026 ต่อเลย อันนี้ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ ปกติต้องเวียนไปประเทศอื่น
ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยเลย การตัดสินใจแบบนี้มันเหมือนเป็นการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า FIVB พอใจกับผลงานของไทยในระดับสูงสุดจริง ๆ ทั้งมาตรฐานการจัดการ การตอบรับจากแฟนๆ ผลลัพธ์โดยรวมมันเหมือนให้คะแนนเต็มแบบไม่มีข้อสงสัยเลย
แล้วสื่อต่างประเทศล่ะคะ มองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
สื่อใหญ่ระดับโลกนี่ให้ความสนใจเยอะมากครับ CNN BBC NHK ESPN ต่างก็รายงานข่าวนี้ด้วยความสนใจ และก็มีความประหลาดใจด้วย พาดหัวไปในทำนองว่า Thailand shock the world อะไรแบบนี้
ไทยสร้างปรากฏการณ์ช็อกโลก
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งมันก็ช่วยตอกย้ำชื่อเสียงของไทยในเวทีโลกไปอีกขั้นเลย
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่า soft power หรือพลังทางวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นอย่างทรงพลังจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดขึ้นเองแบบออร์แกนิกมากๆ
ออร์แกนิก
ออกกันเอง เหมือนที่มีคนคอมเมนต์ใน vlog ทีมสหรัฐบอกว่า นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ไม่ต้องดัน เกิดขึ้นเองจากคุณภาพ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ นอกจากชื่อเสียงระดับโลกแล้ว ผลกระทบเชิงบวกในประเทศเราเองมีอะไรอีกบ้างคะ
ในแง่สังคมวัฒนธรรมนะครับ ก็แน่นอนว่าสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยเราเอง
ค่ะ อันนี้รู้สึกได้เลย
กระตุ้นให้เยาวชนหันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น สร้างแรงบันดาลใจให้นักกีฬารุ่นใหม่ๆ ส่วนในแง่โครงสร้างพื้นฐานเนี่ย การลงทุนปรับปรุงสนาม ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ในเมืองเจ้าภาพ ก็กลายเป็นเหมือนมรดกตกทอดที่เป็นประโยชน์ในระยะยาวต่อไปด้วยครับ
ฟังทั้งหมดแล้วความสำเร็จนี้มันรอบด้านมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาหรือเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันเชื่อมไปถึงสังคม วัฒนธรรม ภาพลักษณ์ประเทศเลย
ใช่เลยครับ มันกลายเป็นกรณีศึกษาหรือ case study ที่น่าสนใจมาก ว่าทำไมประเทศไทยถึงทำได้ดีขนาดนี้ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันแตกต่างจากเจ้าภาพอื่น ๆ ที่อาจจะเจอความท้าทายเยอะกว่า
งั้นเราลองมาสังเคราะห์บทเรียนความสำเร็จกันปิดท้ายหน่อยดีไหมคะ ว่าอะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้การจัดงานครั้งนี้มันพิเศษ แล้วก็ประสบความสำเร็จเกินคาดขนาดนี้
ได้เลยครับ ถ้าให้สรุปนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัจจัยเดียวแน่ ๆ แต่การผสมผสานที่ลงตัวของหลายอย่างมาก ๆ อย่างแรกเลย คือการวางแผนการทำงานหนักที่รอบคอบของทุกฝ่ายจริง ๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน แล้วก็ประชาชนที่ดูเหมือนจะประสานงานกันได้ดีมาก ๆ ในครั้งนี้
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือการดึงเอาจุดแข็งของประเทศไทยเราเอง มาใช้ได้อย่างชาญฉลาดถูกที่ถูกเวลา
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว วัฒนธรรม การบริการ หรืออัธยาศัยไมตรีที่เรามีอยู่แล้ว แล้วเอามาผนวกเข้ากับการจัดแข่งขันกีฬาระดับโลกได้อย่างกลมกลืนมาก
อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ อีกปัจจัยที่ปฏิเสธไม่ได้เลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ คือพลังสนับสนุนจากแฟนกีฬาชาวไทยนี่แหละ
ๆ ใช่เลยค่ะ
วัฒนธรรมการเชียร์ที่ไม่เหมือนใคร การต้อนรับที่อบอุ่น สิ่งเหล่านี้มันสร้างบรรยากาศพิเศษที่แบบเงินก็ซื้อไม่ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่นักกีฬาผู้ร่วมงานทุกคนจดจำไปตลอด
มันเหมือนกับว่าประเทศไทยไม่ได้แค่ทำตามมาตรฐานสากลเฉยๆ แต่เราสามารถยกระดับแล้วก็สร้างมาตรฐานใหม่บางอย่างขึ้นมาได้ โดยใช้ความเป็นไทยนี่แหละเป็นส่วนผสมหลักสำคัญเลย
ถูกต้องครับ มันคือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ประเทศที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล ก็สามารถเป็นเจ้าภาพระดับโลกที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ หากมีการวางแผนที่ดี รู้จักใช้จุดแข็งของตัวเอง แล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคนในชาติ มันคือการเปลี่ยนจากความกังวลเรื่องภาระค่าใช้จ่าย มาเป็นการสร้างคุณค่า สร้างผลตอบแทนที่มันคุ้มค่าเกินคาดมากๆ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่า การเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ของไทย เป็นมากกว่าการแข่งขันกีฬาจริง ๆ แต่มันคือการสร้างประสบการณ์ระดับโลกที่ฝังใจผู้คน พิสูจน์ศักยภาพของประเทศในหลาย ๆ มิติ และสร้างผลลัพธ์ที่ดีกลับมาอย่างมหาศาล ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม โดยมีหัวใจสำคัญคือการบริการด้วยใจ แล้วก็พลังสนับสนุนจากคนไทยจริง ๆ ค่ะ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ
ทีนี้ก่อนจะจบการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะคะ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ของประเทศไทย ในการนำเอาจุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา อย่างเช่น อัธยาศัย วัฒนธรรม หรือความยืดหยุ่นปรับตัวเนี่ย ไปสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ในเวทีโลกในมิติอื่น ๆ นอกเหนือจากกีฬาได้อีกบ้างคะ
ครับ และคำถามที่น่าจะตามมาก็คือ แล้วโมเดลความสำเร็จจากงานวอลเลย์บอลครั้งนี้ ทั้งการผสานกีฬา ท่องเที่ยววัฒนธรรม การจัดการที่ดีเยี่ยมเนี่ย มันสามารถถอดบทเรียนออกมา แล้วนำไปปรับใช้กับการจัดงานระดับนานาชาติอื่น ๆ หรือโครงการริเริ่มใหม่ ๆ ของประเทศในอนาคต เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งแบบนี้ได้อีกหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าจะจุดประกายให้เราได้คิดแล้วก็พูดคุยกันต่อไปได้ดีทีเดียวครับ
ใช่เลยค่ะ ก็ฝากคำถามเหล่านี้ไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ